สวัสดีนะครับทุกคน วันนี้เราจะมาเล่นเกม Home Sweet Home Online Private Server กันนะครับ ก็วันนี้เราจะมาเล่นเป็นตัวละครไอชากันนะครับ เพราะว่าตาที่แล้วหรือว่าวิดีโอที่แล้วนะครับ เราก็ได้เล่นเป็นยูริไปแล้วนะครับ ก็ฝากไปดูคลิปยูริด้วยนะ แต่ว่าวันนี้เราก็จะมาเล่นเป็นตัวละครไอชากันนะครับ ก็ส่วนตัวเราก็รู้สึกว่าไอชาก็เป็นตัวที่มีประโยชน์นะครับ เพราะว่าสามารถส่งเสียงให้เพื่อนแบบสวดไวขึ้นได้วิ่งไวขึ้นได้ด้วยนะครับ ก็เดี๋ยวเราเข้าไปดูในเกมกันเลยนะครับ
ตอนนี้เราเข้ามาใน map เรือนครูสมัยแล้วนะคะทุกคนเป็น map ที่พูดเลยว่าแทบไม่ได้เล่นเลย ก็อย่างแรกก็หากล่องทำพิธีนะทุกคนโอ้ยกระตุก โอ้ my god แต่ละ map ตอนนี้เราเจอ map ที่แทบไม่ได้เล่นเลยนะทุกคน ไม่เป็นไร เราก็ต้องฝึกกันไปเนาะ โอเคเราได้น้ำมานะอุ้ยไม่ใช่กดผิดกดผิด เราได้น้ำมาเราวางน้ำไว้ก่อนแล้วก็เปิดกล่องเพิ่มเลยนะทุกคน เราก็ช่วยเพื่อนสแตมของไปเรื่อยๆได้เลยนะทุกคน โอเคได้สายสิญจน์มา เราผูกไว้ตรงนี้เลยละกัน โอเค ก็บอกเพื่อนไว้ว่าสายสิญจน์อยู่ตรงนี้นะ แล้วก็เปิดกล่องพิธีเลยก็ได้นะทุกคน เพราะว่าพิธีก็สำคัญเหมือนกันนะ Q Q Q อุ้ย ตอนนี้พี่ฮาร์ดตกใจ โอเค ถ้างั้นก็ได้อยู่ อ้าว มันไม่ไล่เราแล้ว โอ้ย กดผิด กดรันรัน ให้เพื่อนรันไป เฮ้ย ต้องเปิดของก่อนถ้างั้น เราเปิดให้เพื่อนวิ่งเร็วได้นะทุกคน โอเค แล้วก็เอาตะปูไปปักพิธี พิธีนี้นะทุกคน ก็ปักเสร็จเดี๋ยวเราก็ไปหาของทำพิธีเพิ่มเลย ไม่รู้ว่าจะมีตรงไหน เดี๋ยวเราเปิดกล่องแดงก่อน โอเคนะ เพื่อนมาคอยอยู่ตรงนั้น โอเค ผีห่างจากเราเยอะนะทุกคน แล้วก็ได้ยันมา เอ้า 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 เจ็บอะโดน damage นี้เรื่อยๆก็แอบจะตายได้เหมือนกันนะทุกคน โอ๊ยแป๊บนึง ได้ธูปมาเดี๋ยวเอาไปปักก่อน โดน damage อย่างนี้บ่อยๆก็แอบจะขิดได้นะทุกคน โอเค วางธูป เอา เอา ชีวิต ชีวิต โอ๊ย นึกว่าจะไม่ไล่แล้วเพื่อนก็ โอ๊ย เพื่อนเขาไม่ได้บอกเราไม่เป็นไร เอ้า แล้วชีวิตก็ต้องเจออย่างนี้ไม่ไหวนะ จะตายไหมอะ เดี๋ยวไล่เดี๋ยวไม่ไล่ท้อนะเนี่ย ฉันเปิดกล่องแดงเซตอีพีทีแม่งเลยทุกคน ประชดแม่ง เดี๋ยวก่อน โอเค มันไล่ใครอะทุกคน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโดนอีกแล้วเหรอ โดนอีกแล้ว อะไรวะ จุดไม่ได้ อีกสองวิ โอเค คือโดนเฉยอะไรอะเมื่อกี้ อืม จุดอีกวิธีหนึ่ง ไม่กล้าไปแล้วพิธีนั้นอะ ท้อ โอเค ถ้าอย่างนั้น เดี๋ยว โอ๊ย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 เฮ้ยโดนอะไรอีกอะเฮ้ยจะตายจริงอะเนี่ย เฮ้ยไม่มียาเลยอะ ถามเพื่อนได้ไหมว่า เอช พี อะ มี เอช พี ไหมอะ เดี๋ยวเพื่อนมียาไหมอะ โอ๊ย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  สตายได้อะเนี่ย มียาเหรอ นั่นยาปะ หรือว่าน้ำโหน้ำ น้ำเต็มเลยอะ จะตายไม่เอาไปแล้ววิ่งวิ่งแล้ววิ่ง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 แล้ววิ่ง โอ้ยท้อ เพื่อนไม่มียาเหรอ เพื่อนเขาไม่มียาเอ้ามีคนหลุดด้วยตานี้อะไรวะเนี่ย เราต้องทำยังไงอะไม่มียา โอ้ยเสียงไอชาหนูก็ดังเกินไปลูก มียาจริงปะเนี่ย เฮ้ยจริงจังไม่มียา ตายได้นะคะถ้าไม่มียาเนี่ย ทุกคนตายละท้อเนี่ยอัดหลายคลิปแล้วนะทุกคนวันนี้ โอ้ my god จะได้ตาที่ดีๆไหม เปิดกล่องก่อน เปิดได้ยา โอ้ได้ประคำงั้นสวดดีกว่าไหมโอ้ไม่เอาดีกว่านี่กล่อง ท้อนะเนี่ย <laughs> ไม่เจออีกคืนหน่อยแล้วนะโอ้ยัน โอ้ my god ทุกคนจะตายไหม ไม่มีกล่องเลยอ๋อเพื่อนก็ตายไปแล้วทีนี้ โอ้ my god จะเจอของไหมอะ เอช พี อยู่ไหนช่วยด้วยโอ้ไม่มี กลัวหน่อยเหอะไอชาอีกทีเดียวจะตายแล้วเนี่ย งั้นเดี๋ยวเราชูเพื่อนเลยละกันน่าจะไม่มาเอาแล้ว น่าจะเอา มิวมิวแทนแล้วแหละ ชุบไหนอ่ะมีข้างบนเอาชุบนี้ ท้อนะทุกคนจะตายไหมวะ โอ้ my god โอเค งั้นเดี๋ยวเราเปิดกล่องก่อน ได้น้ำอีกแล้ว โอ้โห แต่ละวัน จะแพ้ไหมเนี่ยทุกคนถ้าแพ้เราก็จะลง สภาพตามถ้าเราแพ้ก็โอ๊ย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  ตานี้มันอะไรกันวะเนี่ย คือมันก็แบบไม่ไล่คนทีเดียวมันจะแบบกระจายให้โดนคนอื่นก่อนแล้วค่อยไล่ เฮียก็ถือเป็นตัวจุกยากนะคนถ้าเจออย่างนี้บ่อยๆก็ตายได้เลยอะโอ้โห ไม่ได้ของเลย ไม่มียาเลย ถามจริง จะไม่มียาให้เลยเหรอ มียาให้เลยเหรอ โอ้ น้ำอีกแล้ว เฮ้ย น้ำเต็มเมืองเลยนะตอนนี้ ไม่มียาเลยเหรอ กล่องมันก็ยังไม่รีอะ ทำไงดี ถ้างั้น ทำไงอะ เอาตายไปอีกหนึ่งคน เอาคนนะ โอ้ ได้ยาแล้ว ฉีดเลยแล้วกัน ไม่ได้แล้ว ต้องฉีดแล้ว โอ้ย ขอตั้งวิธีใหม่ก่อนนะทุกคน ก่อนไปเอา เอา เอาวิญญาณก่อนก็ได้ แต่เดี๋ยวเราขอจุดธูปก่อน ให้มันได้สามวิธีก่อน โอเค ไปเอาวิญญาณกันนะทุกคน เหนื่อยนะเนี่ยตอนนี้ อ้าว เพื่อนเอาไปแล้ว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ไปแล้ว ไปแล้ว โอเคทุกคนน้ำเราได้สองครั้งนะ โอเค ครั้งหนึ่ง เราวิ่ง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 ทันไหม ทัน โอ้โห เราไม่ เราแปะยันไม่ได้ มันโดนใบอยู่อะ โอ้ย ทำไงอะ โอเค ตรงนี้ก็ได้ ตรงนี้ถ้าวิ่งไปมันไม่มีที่เล่นแล้วนะ โอเค ถ้างั้นก็วิ่งมาตรงนี้เลยก็ได้ โหลดหลุมเลย ไปแล้ว เอาน้ำมนต์ดีกว่า สาดหนึ่ง สอง น้ำ กินน้ำ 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 โอ้ย ไม่ทันแล้วแหละ แล้วคนน่าจะตายไหมเนี่ย เพื่อนขอโทษ ลากมาขอโทษ เฮ้ย กินน้ำไม่ได้ด้วย ชิบหายแล้ว ชิบหายแล้ว ทุกคน ชิบหายจริง ลง ลงตามมาด้วย เอาตายแน่เลย ขอเอาต่อชีวิตหน่อย ขอต่อชีวิตหน่อย อีกนิดนึง อีกนิดนึง ขอลากเข้าเพื่อนอีกแล้ว ไม่งั้นไม่ได้จริงต้องลากอ่ะ ไม่งั้นตายจริงถ้าไม่ลาก โอเค เพื่อนขอบคุณที่เสียแผลให้ ลงแล้ว อุ๊ย จะตายไหมอ่ะ โหตายแล้วแหละ ทน โอ้ตาย ฮ่า ตานี้เหนื่อย มาดูกันว่าเพื่อนจะเป็นยังไงบ้าง จะรอดไหม แต่เราคิดว่าน่าจะได้อยู่นะทุกคน ถ้าให้มิวสวดวิธีนั้นให้เสร็จ เพราะเราเซตไว้สี่ บี ซี เลย พิธีสิไม่ใช่พิธี พิธีนะไม่ใช่พิธี พูดผิดนะทุกคน ตื่นเต้น ตานี้ก็ถือว่าเราจูให้นานอยู่นะ ถ้าเราสำหรับเรานะปกติเราจูแบบแป๊บๆตายแหละ จะสวดได้แค่อย่างเดียวเลย เราส่วนตัว จะว่า อ่า เพื่อนจะชุบเราเหรอ มิวมิวน่าจะ สวดใกล้เสร็จแล้วหรือเปล่าเมื่อกี้ ไม่แน่ใจ โอเค มันน่าจะไล่มิวมิว โอ้ มันมีแบบถ้า ปิดโล่เราจะแทง โอเค เพื่อนชุบเราแล้วทุกคน เดี๋ยวเราไปหายากัน เผื่อได้ยา ถ้าได้ยาเราอาจจะต้องฉีดเลยนะทุกคน เพราะว่ามิวมิวไม่น่าจะฮิวให้เราได้ โอเค ถ้าไม่ได้ให้ก็ กดอันนี้ให้เพื่อน โอเค เดี๋ยวเราเปิดกล่องนะทุกคน เดี๋ยวหากล่องเล่นก่อน โอเค โอ้กล่องรีพอดีเลย ไม่รู้ว่าจะได้อะไร อ๋อ ได้ยัน กล่องอยู่ตรงนี้นะทุกคน ขึ้นมาเอาตรงนี้ ไม่รู้จะได้อะไรนะทุกคน ได้น้ำมนต์ โอ้ my god ได้ยาไม่ได้หรอ เฮ้ยช่วยเพื่อนสวดก่อนดีกว่า ยังมีเขาจุกให้อยู่ เพื่อนมาแล้ว เอ้า ชิปแล้วไง เฮ้ยเพื่อน เพื่อน เพื่อนบล็อกให้หน่อยไม่ได้เหรอ เพื่อน เราจะตายเหมือนกันนะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ไปก่อน กูไป ลงไปก่อน เผื่อมันไม่เห็นเรา สวดได้ไหมอะระหว่างเนี้ย สวดได้ปะวะ โอเค ถ้ามันไม่เพื่อน เอาชิป ชิปจริง เพื่อน เอา เราหนีละ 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 ไปไกลๆเลย เฮ้ย เผื่อออกได้ หาประตูก่อน ประตูอยู่ไหน ประตูอยู่ไหนอะ ประตูอยู่ไหน ประตู ประตูอยู่ไหน ช่วยด้วย เฮ้ย นี่ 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 ออกทันไหม ออกทัน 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 ทุกคน ออกทัน เย้ แม้ว่ารอดคนเดียวก็ถือว่ารอดนะทุกคน โอ้ my god จะคิด เกือบคิดเมื่อกี้ ใจเต้นรัวๆเลย กลัวหาประตูไม่เจอ เกือบมองไม่เห็นแล้วด้วยซ้ำนะเนี่ย แต่ดีว่าเราหันมามองนะ โอเค ทุกคนก็ ขอบคุณที่รับชมคลิปวันนี้นะครับ ก็เดี๋ยวตาหน้าหรือว่าคลิปหน้าเดี๋ยวเราจะมาเล่นให้ดูนะว่าเราจะเล่นตัวอะไร จะเล่นผีหรือเซอร์ก็มาดูกันนะทุกคนก็บ๊ายบายนะครับทุกคนก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้เราด้วยนะครับ ก็ขอบคุณที่รับชมครับ บ๊ายบาย